สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกๆคนมา รู้วิธีการปักชำกิ่ง opuntia นะคะ วันนี้เรามีตัวอย่างให้สามชนิดนะคะ มี opuntia tuna หนามดำหนามทอง แล้วก็ opuntia ลิ้นปีศาจ ต้นแรกก็คือ opuntia tuna หนามดำนะคะ ลักษณะแพทเขาก็จะเป็นแพทกลมๆรูปใบพัดนะคะ แล้วก็สายพันธุ์นี้มีดอกสีส้มสวยงาม อันนี้เราก็จะตัดกิ่งที่เกะกะออกมานะคะ วิธีการเวลาเรา ตัดเนี่ยเราก็ตัดที่ตรงรอยต่อเขานะคะ ใบจะใหญ่จะเล็ก ขนาดแค่ไหนปักชำได้หมดนะคะ บางครั้งเนี่ยโอ้ยใบใหญ่จังเลยโอ้ยใบเล็กจังเลย แต่ว่าปักชำออกมาก็เหมือนกัน อันที่สองคือ opuntia tuna หนามทองนะคะ ก็ตามชื่อค่ะ หนามเขาจะเป็นสีทอง อันนี้ดอกสีเหลือง ตามภาพนะคะ สวยงามค่ะ ปลูกเป็นแนวกำแพงแนวอะไรนะสวยก็ตัดด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะคะ ใช้ไม้คีบ ก็จะดีนะคะ เพราะว่าหนามเขาค่อนข้างอันตราย โอ้ถ้าโดนไปก็เจ็บปวดค่ะ แต่พี่มุกก็ค่อนข้างชินแล้วแหละ โดนบ่อยนี่ค่ะ ก็ตัดแล้วก็เลือกกิ่งที่แบบ เอ่อเกะกะทางเดินเงี้ยตัดแต่งให้สวยงามเป็นในตัวด้วยนะคะ ก็นี่อันนี้เลือกมา ใบขนาดไม่ใหญ่มากค่ะ สาม สามแพทนะคะ หนามเขาจะยาวมากเลย อันนี้สวยดอกสีเหลืองโตเชียวอันสุดท้ายที่จะนำมา ทำการปักชำให้ดูก็คือ opuntia ลิ้นปีศาจนะคะ ลักษณะเขาจะเป็นคล้ายๆวงรี ดอกสีเหลืองเช่นกันนะคะ มีเส้นสีส้มๆ รายละเอียดเดี๋ยวจะขึ้น ลิงก์ให้ตามไปชมนะคะ วันนี้เรามีตัวอย่างสามอันนี่เก็บมาได้ อันนี้เป็น opuntia tuna หนามทองค่ะ แต่ละแพทเนี่ย หนามเขาก็ไม่เหมือนกันนะคะมันหนามยาวหนามสั้นหนาม มีสองหนามสามหนาม หลายหลากค่ะเขาจะมีลักษณะเฉพาะตัวของเขา นะคะ นี่ค่ะใบบางทีเขาก็จะมีร่องรอยของการโดนแมลงโดนอะไรซึ่ง ไม่เป็นผลนะคะพอบางทีหนามเขาอยู่เบียดกันเงี้ยเขาก็โดนกันเขาก็เป็นแผล ค่ะก็คือบางทีก็มีมีเพลี้ยบ้างเงี้ยเราก็แปลงออกได้เอาแปลงแปลงออกค่ะคือเขาเป็นสายพันธุ์พืชท้องถิ่นเหมือนไม้ป่าเงี้ยค่ะ รูปลักษณ์เขาก็จะ ดูแบบเขาเรียกอะไรอึดถึกทนนิดนึงแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองเพราะฉะนั้นมันก็แล้วเราปลูกกลางแจ้งเงี้ยค่ะผิวเขาก็จะค่อนข้างดูธรรมชาตินิดนึงอันนี้เป็น opuntia ลิ้นปีศาจนะคะ สามชนิดวันนี้เราจะมาปักชำให้ดูสำหรับหลายๆท่านที่สงสัยว่าเอ๊ะได้รับแพทไปแล้วจะต้องปลูกยังไงใช้ดินอะไรนะคะขั้นแรกเราก็วางทิ้งไว้สักหนึ่งสัปดาห์ก่อน ให้แผลที่รอยตัดเนี่ยแห้ง นะคะแผลแห้งเพื่อที่ว่าเวลาเจอความชื้นจะได้ไม่ซึมแล้วก็ไม่ซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อเขาแล้วทำให้ ลำต้นเขาเน่านะคะนี่นะคะสมมุติว่าผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์แผลเขาก็จะเริ่มแห้ง นะคะยิ่งยิ่งนานยิ่งดีค่ะแต่ว่าเอาไว้ในที่ร่มนะคะเพราะว่าเขาจะได้ไม่สูญเสียน้ำมากเกินไปใบเขาจะไม่เหี่ยวแต่ส่วนมากหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์นี่อยู่ได้สบายๆค่ะ นะคะอันนี้เราก็ ทิ้งเอาไว้พอประมาณแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำให้ดูนี่นะคะ ดินของเราสูตรของเราก็จะใช้ทรายหยาบหนึ่งส่วน นะคะทรายหยาบก็ซื้อตามร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ หรือว่าท่านใดมีทรายก็ใช้ทรายที่มีอยู่ได้ อันนี้เป็นดินร่วนนะคะ ดินร่วนดินถุง ดินใบก้ามปูได้หมดนะคะหนึ่งส่วน เนี่ยค่ะ ประมาณเอา แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้แค่นี้เลยสูตรที่ปลูกโอพันเทียของพี่มุกกลางแจ้ง หรือว่าใช้ในกระถางนะคะ แค่นี้แล้วเราก็เพิ่มเอา ด้วยปุ๋ยละลายช้ากับใช้ยาฆ่าแมลงนิดนึง นี่นะคะ ดินที่ผสมเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ก็คือจะเป็นคล้ายๆดินร่วนปนทรายนะคะ ส่วนกาบมะพร้าวเราเอามาไว้สำหรับใช้รองก้นกระถางค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันปลูกกันเลยนะคะ เราไปอย่างรวดเร็วนะคะ ก็ใช้กระถางอันนี้ขนาดสักประมาณหกนิ้วนะคะ ใหญ่หน่อย เพื่อที่ว่าเวลาเขาโตจะได้ทานน้ำหนักเขาได้นะคะ รองก้นด้วยกาบมะพร้าวสับค่ะ เพื่อป้องกันความร้อนจากพื้นขึ้นมาสู่กระถาง แล้วก็เพื่อป้องกันดินรั่วไหลด้วยนะคะ แล้วก็ตักดินปนทรายเนี่ยที่เราผสมไว้แล้วเนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องร่อนนะคะ อันนี้เพราะว่าไม้ค่อนข้างใบใหญ่ แล้วก็อย่าลืมใส่สตาร์เกิลจีไปนิดนึง กันเพลี้ยกันแมลง แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยออสโมโคสค่ะ ใส่ไปพอประมาณนะคะ อันนี้ก็คือ เพื่อเพิ่มสารอาหารให้เขานิดนึง เวลาเขาแตกรากแล้วเขาก็จะได้มีอาหารเติบโตได้รวดเร็วหน่อย แล้วเราก็คีบเจ้าโอพันเทียมา ต้องใช้ที่คีบนะคะ เพราะหนามเขาค่อนข้างยาว ใส่ถุงมือแบบนี้คือไม่ค่อยได้ป้องกันค่ะ นี่ป้องกันแค่มือเลอะเทอะเฉยๆ แล้วก็วางลงไปเลย เนี่ยค่ะ บนดินที่เราเว้นเว้นพื้นที่ด้านบนเอาไว้ ก็สักประมาณ ห้าเซนค่ะ ที่เราจะฝังลงไปในดินนะคะ แล้วเราก็ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับข้างนิดนึง ไม่ถนัดพอดีมันติด ค่ะ แล้วเราก็ตักดินใส่เข้าไปเลย จนเต็มกระถาง เอ่อ ส่วนส่วนลำต้นเขาก็จะจมลงไปประมาณสักห้าเซน ห้าหกเซนนะคะ หรือว่ากะเอา เอ่อ ประมาณที่ไม่ให้แพทเขาล้มอะค่ะ ลำต้นเขาล้ม แค่นั้นอย่าฝังไปลึกมาก เพราะว่าถ้าเกิดลึกมากเนี่ย ลำต้นเขาก็สัมผัสเนื้อดินมาก พอสัมผัสเนื้อดินมากเนี่ย โอกาสที่อีกหน่อยดินจะมีความชื้นและทำให้ลำต้นเขาเน่าเนี่ยก็จะมาก เพราะฉะนั้นฝังยิ่งตื้นยิ่งดีค่ะ แต่เราก็ ฝังให้เอ่อ ไม่ล้มด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราทำอันต่อไปเลยอย่างรวดเร็ว พี่มุกจะทำให้ดูทั้งหมดเลยนะคะ ที่ตัดมานะคะ ก็ดูไปด้วยกันจะได้หลายๆท่านสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยปักชำมาก่อนนะคะ อยากทราบวิธีว่าทำยังไงนี่วันนี้พี่มุกก็มาทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง เคยทำไปบ้างแล้วค่ะ แต่ว่าก็ทำให้ดูอีกก็ได้ค่ะ เพราะพี่มุกก็ทำไปก็สนุกไปด้วยค่ะ เพราะว่าเราก็มีการตัดแต่งกิ่งตัดกิ่งออกมาเกือบทุกวันนะคะ นะคะ ก็อย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะ ใส่ อันนี้รู้สึกจะลืมใส่ปุ๋ยกับใส่ ยาฆ่าแมลงเมื่อไรเดี๋ยวใส่ทีหลังได้ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ทำด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะพวกนี้หนามเขาจะยาว แต่ว่าสำหรับคนที่รักหนามโหดๆก็ ไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหมคะ <laughs> นี่ค่ะ ใส่กาบมะพร้าวลงไป กาบมะพร้าวนี่เราซื้อมาเป็นกระสอบเลยก็ได้นะคะ ถ้ากระสอบใหญ่ๆเนี่ย กระสอบละห้าสิบบาท หกสิบบาท โอ้โห ได้เยอะ ใช้ได้นานเลยค่ะ เราใช้สำหรับ รองก้นกระถาง นะคะ แล้วกระถางพวกนี้เราวางตากแดด ร้อยฝนร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่เขาจะขึ้นรา โอกาสขึ้นถามว่ามีไหมมีนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร นี่ค่ะ อันต่อไปอันนี้เป็น opuntia tuna หนามทอง อันนี้จะดอกสีเหลืองๆ เนี่ยค่ะ ทุก ทุก ทุกกิ่ง ทุกต้น ปักชำวิธีเดียวกันหมดเลย แบบนี้เลยที่พี่มุกทำที่บ้าน ดินที่ ในกระถางทุกต้น กระถางจะหนักทุก ทุกกระถางอะบ้านนี้ เพราะว่าใช้ดินปนทรายผสมแบบจริงจังเลย เราจะไม่ใส่กาบมะพร้าวไม่ใส่เลย เพราะว่าเราปลูกเหมือนเราปลูกเองที่บ้านเลย เราจะไม่ใส่พวก เอ่อ แกลบเผาหรือมะพร้าว มะพร้าวสับเพื่อที่ว่า เอ่อ ให้อะไรอะ ลดปริมาณดินหรืออะไรไม่ เพราะว่าอันนี้พี่มุกปลูกแบบเหมือนปลูกเองที่บ้านนะ เราก็ใส่แบบนี้เลย ทรายเข้าไปกับดินเนี่ยค่ะ กระถางจะหนักอึ้งทุกใบค่ะ นี่ใส่สตาร์เกิลจีเข้าไปกันแมลงนิดนึง เมื่อก่อนไม่ค่อยใช้ค่ะ แต่หลังๆเริ่มรู้สึกว่าแบบโหอากาศประเทศไทยมันร้อนชื้นค่ะ มันรู้สึกเหมาะกับ แมลงศัตรูพืชเหลือเกิน แล้วก็พวก opuntia tuna เนี่ยเป็น opuntia สายพันธุ์ที่คนกินได้ เพราะฉะนั้นอะไรที่คนกินได้มันก็จะไม่มีพิษใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแมลงเนี่ยก็โหเข้าทำลายได้ง่าย แมลงก็จะมาง่ายก็เลยต้องใส่นิดนึง แต่ว่า ถ้าเกิดเราไม่ได้เลี้ยงไว้สำหรับบริโภคเนี่ยใส่ยาฆ่าแมลงอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะ เราใช้แค่ดูดอกดูต้นเขาดูหนามสวยๆของเขาเท่านั้นเองนะคะ ก็ใส่ไป นี่นะคะ แล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆ พี่มุกก็จะคุยไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ก็ดูวิธีการปลูกไปนะคะ ก็จะทำซ้ำๆวนไปจนครบนะคะ ใส่กาบมะพร้าว ใส่ดินไปครึ่งกระถาง หยิบ opuntia มา อ๋อ ใส่ ปุ๋ยละลายช้าก่อน แล้วก็ใส่สตาร์เกิลจี แล้วก็หยิบ opuntia มาวาง ตั้งให้ตรงกลางของกระถาง อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ทราย ใส่ดินลงไป นะคะ ก็ให้จมลงสักประมาณ ห้าเซน นะคะ อันนี้ใบเล็ก ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปลูกกระถางใหญ่ เพราะเดี๋ยวเวลาพอเขาแตกเขาก็แตกเป็นใบใหญ่ ไม่ว่าจะแพทใหญ่หรือแพทเล็กเดี๋ยวเวลาแตกเขาจะออกมาใบใหญ่เหมือนกันหมดค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราตากแดด เพียงพอหรือเปล่า ถ้าแดดมาก แพทเขาก็จะออกมาใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าแบบถ้าแพทเล็กแล้วจะออกมาเล็กไม่ใช่นะคะ แพทเล็กแพทใหญ่โตออกมาก็ได้ลำต้นที่เหมือนกันค่ะ อ่า ใส่ ปุ๋ย เดี๋ยวหา หามุมวางให้เหมาะก่อน นี่นะคะ อยากให้เห็นชัดๆค่ะ แต่ว่าด้วยความ อ่ะ นี่ใส่ปุ๋ยลงไป สักประมาณหยิบมือนึงอะค่ะ มากบ้างน้อยบ้างนิดหน่อย ไม่ค่อยซีเรียส พี่มุกจะค่อนข้างทำอะไร เอ่อ ง่ายๆนะคะ จะไม่ สังเกตดูว่าพี่มุกเป็นคนทำอะไรเร็ว เร็วถึงเร็วมากค่ะ เพราะฉะนั้นปลูกเนี่ยก็ ทำทุกขั้นตอนให้ดูครบ แต่ว่าจะค่อนข้างเร็ว แล้วก็จะอธิบายแบบค่อนข้างรวดเร็วหน่อยนะคะ ก็ยังไงถ้าดูไม่ทันก็วนดูอีกรอบแล้วกันค่ะ เพราะว่า <laughs> มันพูดช้าไม่ได้อะ <laughs> พูดช้าๆ เดี๋ยวคนพูดจะหลับเอง <laughs> โอเค เนี่ยค่ะ ก็ปลูกไปเหมือนเดิมใส่ดิน ใส่ดินเสร็จอ่ะไปคีบโอพันเทียมา ใส่ปุ๋ย ใส่ยาฆ่าแมลง คีบเอาโอพันเทียมา อันนี้เราปลูก อ่า อันนี้เป็นโอพันเทียลิ้นปีศาจ อันนี้อันเล็กนะคะ อันเล็กอันน้อยเราก็ปลูกเหมือนกันเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ปักก็แทบจะอยู่แล้วก็โปะลงมา เดี๋ยวเวลาพอเขาแตกกิ่งก้านนะคะ ต้นเขาก็จะเป็น ต้นใหญ่ สวยงาม นี่ค่ะ ทุกท่านที่ ได้รับ โอพันเทียจากเราไปนะคะ วิธีปักชำก็คือทำแบบนี้นะคะ ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ รากก็มา หลังจากที่เราปักชำเสร็จนะคะ เราก็วางไว้ในที่ร่มรำไรอีกสองสัปดาห์นะคะ ก่อนที่จะเริ่มรดน้ำนะคะ ตอนนี้ยังไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ ปล่อยเขาเอาไว้อย่างนี้เลย เขาไม่ตายแน่นอนนะคะ เขาเขาสามารถอยู่ได้เป็นหลายเดือนค่ะ สักสองสัปดาห์ค่อยเริ่มรดน้ำ พอรดน้ำเสร็จเนี่ยก็เริ่มค่อยๆออกแดดรำไรนะคะ แล้วถ้าเกิดเราเห็นว่าเขามีปุ่มมียอดแตกหน่อใหม่ขึ้นมาเนี่ยเราก็ออกแดดกลางแจ้งได้เลย แสดงว่าเขาเริ่มเจริญเติบโตแล้วนะคะ วันนี้ก็มาทำให้ดูวิธีการปักชำโอพันเทียนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ ใครมีคำถามสงสัยอะไรก็ เขียนมาถามได้ค่ะ หรือว่า ตามไปที่เพจ MookCactus ก็ได้นะคะ อันนั้นก็จะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ กระบองเพชรทั้งหลายของพี่มุกเยอะๆอยู่ที่นั่นนะคะ ยังไงก็ ฝากเอาไว้นะคะ วิธีการปักชำโอพันเทีย อันนี้ก็เป็นโอพันเทียหนามดำ ให้ดูใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมพอปักชำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะ อยู่อย่างเงี้ยเราไม่ต้องโรยหินโรยหน้าก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเราอยู่ในที่ที่ ไม่ได้ อะไรอะรดน้ำให้มันกระเด็นนะคะ เราไม่ต้องใส่ที่โรยหน้าก็ได้ เมื่อก่อนที่พี่มุกใส่เพราะว่าวางไว้ข้างนอก แล้วก็เป็นโซนที่มีสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างอันตรายนิดนึง แล้วก็ไม่อยากให้เขาไปยุ่ง เขาไปกินดินอะไรเงี้ยค่ะ แต่อันนี้ก็คือไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วเราก็เวลารดน้ำเราก็ใช้น้ำเป็นฝักบัวก็จะไม่กระเด็นมากนะคะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะเป็น option ค่ะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกๆคนบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากตามไปที่เพจ MookCactus นะคะ แล้วก็ ฝาก ไป follow ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย